สวัสดีทุกคนครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับไปเข้าโหมดโซนฟรีสไตล์นะครับ ซึ่งผมไม่ได้มา act หรือว่ามาทำอะไรนะครับ แต่ผมจะพาคนเนี่ยไปดูสาวนะครับนั่นแน่ดูสาวนะครับ คือผมจะไปดูว่าเวลาเขาคุยกันเนี่ยเขาคุยยังไงนะครับ คือปกติผมไม่ค่อยได้เข้าโซนฟรีสไตล์นะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะแต่งตัวแบบไก่ๆไปด้วยครับทุกคน เดี๋ยวขอหาชุดไก่ๆก่อนนะ เอาหมวกนี้แล้วกันนะครับดูว่าน่าจะไก่แล้วเนาะ แล้วก็เอาเป็นหน้าปกตินี่แหละครับ แล้วก็ไม่ใส่อะไรเนาะ โอเค ใส่แค่ตาแค่นี้แหละ แล้วก็ชุดนะครับ เอาเป็นชุดแบบไก่ๆกากาเลยนะ ชุด ผมว่าชุดนี้ต้องมีทุกคน ต้องมีทุกคนแน่นอน นี่ครับ <laughs> ยังไงผมก็ว่าต้องมีครับ กางเกงเนี่ยไม่ได้เอาไปอยู่แล้วครับกางเกง เราจะไปดูนะครับว่าคนเราเวลาคุยกันในโหมดฟรีสไตล์เนี่ยมันเป็นยังไงครับ พร้อมแล้วไปเลย คนหลังจากที่เราเข้ามาในโหมดนี้แล้วนะครับ แล้วก็นี่ครับ เริ่มมีคนทยอยเข้ามาแล้วนะครับ คนเดี๋ยวผมจะดูว่าเวลาเขาคุยกันเนี่ยพวกเขาคุยอะไรกันนะครับ ตอนนี้ผมก็จะอยู่ห่างๆนะ อันนี้ผมไม่ได้ปรับกราฟิกด้วยนะครับ ลืมปรับกราฟิก ปรับภาพต่ำสุดเลยเนี่ย ลืมถอดหมัดฮะ <laughs> ผมลืมถอดหมัด เอ้ย ถือAKเขา เดี๋ยวเขาก็เป็นสายเติมอีก โอ้ เดี๋ยวถอดไงวะเนี่ย ไม่มีกระเป๋าให้ถอดด้วย ไม่มีกระเป๋าให้ถอดนะทุกคน เดี๋ยว ดูซิว่าเขาจะคุยกัน มาหาหวานใจ <laughs> มาหาหวานใจครับ หวานใจหายหมด หวานใจอยู่ไหนไม่มีนะฮะ ไม่มีหวานใจสักคน เอาออกเลย เอาหายหมดเลยครับทุกคน อ้าวเฮ้ย เป็นไหนหมดวะ ตอนนี้ก็หนีหายไปหมดเลยครับทุกคน นี่ผมถามจริงในฟรีสไตล์มันเงียบเหงาขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> เอาเงียบเหงาขนาดนี้เลยเหรอวะ เฮ้ยวิ่งมันจะตีผมทุกคน จะตีผมทุกคนอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวชื่อนั่นแน่ตีผมไม่ได้หรอก ไม่มีใครพิมพ์อะไรเลยครับทุกคน ไม่มีคนคุยอะไรกันเลย เฮ้ย เดี๋ยวต้องมีคนพิมพ์สักคนสิ ต้องมีสักคน แล้วต้องฮะ โอเคครับตามนั้น <laughs> โอ้โหแฝดสี่เฮ้ยเดี๋ยวเขามาแอคครับทุกคน เฮ้ยเขามาทำคลิปนี่ว่า เฮ้ยผมเจอคนทำคลิปทุกคน เดี๋ยวผมจะอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวดูซิว่าเขาจะทำอะไรกันยูทูบเบอร์ก็มา ยูทูบเบอร์ก็มานะครับในวันนี้ ไม่รู้ว่าช่องไหนนะไม่รู้นะ หรือว่าเขาทำลงคลิปลง TikTok หรือเปล่า มันดูยังไงวะ ไม่รู้ว่าใครนะครับ ยูทูบเบอร์นะ อ้าวไอ้สองคนนี้ตีกันฮะเฮ้ยอย่าตีกู อ้าวไม่หัวโตเฉยฮะ ใช่ อย่าตี โอเคครับตอนนี้ก็ พวกเขาก็ได้ตีกันจนหัวโตนะครับรวมถึงกูด้วยนะฮะ โอ้โหกูไปเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ยมึงขี่อะไรแรงขนาดนั้น อย่ายุ่งกับผมอย่ายุ่งกับผมครับ นี่ เริ่มทยอยมา ฆ่าผู้ชายอ้าว ฆ่าทำไมวะนะใครไปทำอะไรให้มึงวะนะ ต่อยกันทุกคน ทุกคนมีคนต่อยกันเอาละดนตรีมา โอ้โหจังหวะนี้แตกไปหนึ่งครับ โอ้โหจังไงคู่นี้เดือดมากครับเดือดมากระหว่างฝ่ายกับข้าทุยระหว่างฝ่ายแดงกับฝ่ายน้ำเงินครับโอ้โหจังหวะนี้ได้เริ่มใหม่ครับยังไง ยังไง ยังไงครับยังไง จังหวะนี้วิ่งเข้าใส่เดียวโอ้โห ฟ้านี่โหดมากครับฟ้าจังหวะนี้แดง แดงวิ่งมาได้เริ่มใหม่ครับ จังหวะนี้ยังไง น้ำเงินวิ่งมาอ้าว เฮ้ย กูถามจริงแดงมึงเล่นเป็นปะเนี่ย <laughs> กูอยากรู้แค่นี้มึงเล่นเป็นปะเนี่ย จังหวะนี้ยังไงครับยกที่สี่ ยกที่สี่นะครับทุกคนจังหวะนี้น้ำเงินวิ่งมาแดงแดงยืนต่อย ยืนอย่างเดียวเลยไม่มันเร็ว โอ้อย่าเข้าอย่าเข้าเอา แน่กูได้มาแล้วเจอกูเจอกูสักจ้าทุจ้ามาดิ ก็ มาดิเอาเอาเฮ้ยผมแพ้ได้ไงอะเฮ้ยเอา เฮ้ยแพ้ได้ไงวะ มาดิมาดิ มาดิมามามาดิ จู้ฮู ลองอีกครั้งครับก็มาดิ ผมนี่แชมป์มวยไทยนะครับทุกคน ก็มามามาดิ เฮ้ยมันโหดจริงๆคนนี้โหดเกิน โหดเกินขนาด มาดิครับ วิ่งมาผมต่อให้เขาวิ่งมา วิ่งมาดิวิ่งมาดิ วิ่งกูบอกให้มึงวิ่ง มึงไม่วิ่งมึงไม่วิ่งมึงไม่วิ่งมาหากูไม่วิ่งมาหากูละ มึงไม่วิ่งมึงไม่วิ่งมาหากูละเฮ้ยมึงก็มาดิ มึงก็มาดิก็มาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับยูฮู ก็มาดิก็มาดิอะไรอะไรเขาให้เริ่มใหม่อะไรอะไร เขาให้เริ่มใหม่ เห็นไหมเขาให้เริ่มใหม่ก็มาดิเอ้ยหัวแตกหัวแตกเลยครับ หัวแตกหัว หัวหัวไปเอ้ย วิ่งทำไม วิ่งทำไม วิ่งทำไมวิ่งทำไมวิ่งไม่โดน ไม่โดนไม่โดนเลย นี่เป็นไง เนี่ย โอเคครับทุกคน สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ดีกว่าครับเพราะว่า รู้สึกว่ามันก็ ยังไม่ค่อยได้อะไรนะเดี๋ยวรอ EP หน้าครับ EP หน้านั้นจะแบบ เจออะไรที่ดีกว่านี้นะครับทุกคนสำหรับวันนี้บ๊ายบาย